สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ กลับมาพบกับรายการเมจิรีวิวนะคะทุกคนนั่งใหม่ วันนี้ค่ะทุกคน อย่างที่เคยบอกไปนะคะว่า เราจะมา เอ่อเขาเรียกอะไรนะสะสมนะคะ ของเล่นยุค เก้าสิบ กัน อย่างแรกที่เคยบอกไปก็จะเป็นโซ่หมากเก็บนะคะทุกคนอันนี้ได้มาเรียบร้อยเมื่อกี้นะคะ ซื้อมาสามแบบก็คือแบบที่เป็นรูปดาวไม่ใช่สามแบบที่สี่แบบเนาะแบบที่เป็นรูปดาว หัวใจ ตัว ซี แล้วก็เป็นเลขาคณิตนะคะทุกคนเพิ่งได้มาเมื่อกี้นี่เองนะคะคราวนี้นี่อันตรงนี้นะก็จะแกะ อ่ะแกะเลยแกะเลย แกะเลย นะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะ ยังไงกันดี โอเค โอ้ย เสียงมันน่ากลัวมากเลยอ่ะนี่เปิดกล่องนะคะ อืม นี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ย <laughs> คืออะไร โอเคถุงแรกจะเป็น ประจับนะ รูปตัว ซี นะคะอันนี้เป็นรูปตัว ซี เขาบอกว่า หนึ่งร้อยกรัม ถุงเท่านี้นะ ราคาณตอนนี้นะคะที่ซื้อนะสามสิบห้าบาทนะคะ บางช่วงที่เขาลดก็จะเหลือสามสิบบาทอะไรเงี้ยนะคะแล้วแต่ช่วงนะทุกคนอันนี้เป็นตัว ซี นะคะใช่ไหม พอจับนะ ใช่ค่ะนี่เป็นตัว ซี หนึ่งถุงต่อไป อันนี้คืออะไรอยากรู้มากเลยโอ้ยสแน็คมาแล้ว ไม่เหมือนกันเหรอ เอาเหรออันนี้ เป็นรูป ขอจับนะ รูปหัวใจนะคะ อ่า มันเท่ากันไหมอะทุกคน อันนี้นะ เหมือนอันนี้ คิดว่ามันจะเท่ากันเลย เออ คิดไปเอง <laughs> ต่อไปค่ะ ตรงนี้อุ้ยตรงนี้นะคะ เป็นรูป ดาวน่าจะดาว ดาว ดาวอันนี้เป็นรูปดาวนะคะรูปดาว อ่าอันสุดท้ายก็ต้องเป็นเลขาคณิตอยู่แล้วนะ ก็จับนะ อันนี้เป็นเลขาคณิตนะคะ เหรอ อ๋อมันมีอ๋อ นี่ เราจะยังไม่แกะนะทุกคนเพราะว่าน้องเขาเป็นชิ้นเล็กมากเลยทุกคน ถ้าจะแกะก็ต้องใส่เนี้ยไว้ก่อนนะคะซึ่ง มันต้องกระจัดกระจายแน่ๆนะคะ ถามว่า ตอนเด็กๆเนี่ยเคย อ่าซื้อนะคะ เคยซื้อแล้วก็เอามาต่อกันให้มันยาวๆให้มันเยอะๆนะคะ ทุกคนจะมีหลายๆซี่ถ้าใครเคยเล่นเคยทันนะคะ น่าจะต้องยุคประมาณ อ่า สามสิบ <laughs> ขึ้น นะคะ หรืออาจจะแบบยี่สิบกลางๆยี่สิบห้า ยี่สิบห้าน่าจะทันนะยี่สิบสี่อะไรเงี้ยนะคะ ขึ้นมา ถึงจะทันของเล่นแบบนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าปัจจุบันน้องๆยังเล่นกันอยู่ไหมนะคะสำหรับโซ่หมากเก็บที่เป็นตัวพลาสติกแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นตัวเล็กนะทุกคนเนี่ย เป็นตัวเล็กนะคะ มันจะมีแบบชิ้นใหญ่กว่านี้อีก ชิ้นใหญ่และหนากว่านี้ก็มี อันนี้เมย์ซื้อแบบชิ้นเล็กๆมาแบบนี้นะคะ อืม เยอะอยู่นะทุกคน เออทำเล่นไป น้องก็ชิ้นเล็กนะ อืม ไม่กล้าแกะให้ดูเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกระจัดกระจายนะคะ ชิ้นน้องเล็กมากเลยจิ๊ดเดียวเองนะคะ ถามว่า ซื้อมา เพื่อ ก็ เออต้องเท้าความไปตอนเด็กเราเราอยากได้เนาะตอนนี้ ก็คือตอนเด็กก็คือแบบต้องซื้อทีละนิดทีละหน่อยอย่างเงี้ยนะคะ แต่พอเรา มาถึงวันนี้นะคะ เรากลัวว่าของเล่นแบบนี้จะหายไป เราอยากจะเก็บเอาไว้อนุรักษ์เอาไว้สะสมเอาไว้นะคะ ทุกคน ก็ เป็นอะไรที่แบบ เออในความทรงจำครั้งหนึ่งเราเคยเล่น แล้วเราหยิบขึ้นมาดูอย่างเงี้ย มันจะเป็นความทรงจำของเรานะคะ ทุกคนใครสนใจเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ วันนี้ไปแล้วนะทุกคนเข้าไปแกะก่อนใส่กล่องไว้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมขอบคุณน้องมดที่ตัดต่อให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ